สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าเนาะที่ช่องสาวแพนลูกสาวหล่า มื้อนี้ก็ออกมาไร่มานาคือเก่าก็มาเอาเด็กๆคือเก่าเนาะ เอามิวกี้เอาพลอยใส โกกหมากกะทันหวานนี่เด้น้องแพรวเพิ่นก็อยู่เอาน้องเพิ่นเนาะข้อยก็เอามิวกี้ มาแม่กี้มาแม่ ดื้อดื้อหมากกะทันหวานก็ยังบ่สุกซ้ำ ต่อยเอาไปกินจนสิเบิดก่อน กำลังเหลืองๆหน่อยหนึ่งแล้วต่อยไปกินโลดนะบ่เกี่ยวข้าวก็ยังบ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาแม่แพรวนี่แพรวนี่สาวแพรวผู้มักกินหมากกะทันปีกายพี่ซื้อนี่โลดพ่อเพิ่นเอาข้าวมาให้กินอยู่บ้านมีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆปีนี้น้องแพรวเอาเอาไปกินก่อนมันสุกซะอีกพอหน่วยนะใหญ่คักอีหลี
ไม่ไม่พี่ดูแป๊บนึงไม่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 
เอาไม้ให้เอื้อยแพรวไว้เอาไม้ให้เอื้อยแพรวเอื้อยแพรวสิเอาตีงูนี่กกหมากกะทันนี่ยังบ่สุกซ้ำอะอ่ะอ่ะ
พ่อเอาไม่เลย
มันได้แล้วอะ <coughs> มันได้ใหม่แล้วพ่อแม่สะพรเอื้อยสี่คนเกี่ยวมื้อนี้คนกันเองมาแม่มิวกี้มาแม่บ่ต้องให้เห็นตีนมามาค่ะกินได้ยังนะอันนี้หมากแมงมันกูยังกินเลือกกินแต่หมากบ่แมงก็บ่มีนะพอแล้วอยู่ใส่เลยแล้วอันอันนี้บ่
อืมมามาหาต่อเองมาสแปนมา
บ่บ่นี่ได้แล้วเด้เนี่ย
เฮ้ยระหว่างหันนะ
มาเด้อมาเด้อมาเออเออเอองูมางูมาไม่ใช่
อืม
ตัวได้อีกอันนี้บ่
หือ
มาเก็บมาเก็บนี่ นี่งามกว่าของมึง
มา
บอกกูอีก กูกินแล้วก่อนกูหาได้กูกินแล้ว อย่าไปทั่วที่
อืม
เหลือบ่
ปลาจิจ้ะ
เนี่ย
กินครีม
ครีมใคร
ครีมจะแล้ว
อ้าวหนังนอนมันหล่นเลยดิ เก็บเอาพี่เก็บเอา อีพี่ก็หิวกินรถพี่กินรถเพิ่นเพิ่นกินหน่วยน้อยมันหน่วยเขียวๆค่ะกัดกัด กัด กัดแซ่บบ่ ชุกแล้วนี่กินรถ เออแซ่บบ่ มาเอาใหม่พลอยมาเอาใหม่ เอาใหม่ เอ้ยแพ้เอามึงเขากินหมดเลย สักตัวใดอะตัว
มามันเดี๋ยวเขาเห็นแล้วมามามา
เบิ่งกูเอาตัวนี้ก่อน แซ่บบ่พี่ ใช่แล้ววะ ใช่แล้วแถวเอ้ย แซ่บบ่กี้ เพิ่นอมหน่วยเขียวมันกินนี่ แซ่บ ถึงบ่เนาะ
แซ่บปะ
หน่วยใหญ่ก็ที่ต้องเป็นของข้านะ
แซ่บแล้ว
นี่ ของฉันนะตัวนี้ของฉัน เดี๋ยวเธอจะเอาตัวนี้อีกเก็บผ้าเก็บเด้อพลอย หน่วยน้อยแต่มันเหลืองเด้อ ท่านบอกกินคู่มือนี่ป้าจากสี่ห้ามือนี่ซุกเต็มอยู่แล้วนี่เนาะ อันนี้กินน้ำ ไม่ตัวนี้เหลือบ่ อ้า เก็บเอาพลอยเก็บเอา เก็บเอา บ่ได้เห็นนะ เราบ่เห็นตีนแล้วนี่นี่ มาเก็บมากระทันเด้อผมพี่น้อง มักทันกับมีบัวลายพ่อแม่พี่น้อง น้องแพ้วฝนต่อยเอาเอาไปกินคู่มือเอาคกกับคกใบใหญ่ไปได้คกน้อยๆเนาะ อยู่ให้อยู่หน้าคือเก้ามืออื่นก็สิได้ออกมาอีก จากมือได้อะไรสิแล้วเกี่ยวข้าวก็ได้ มาหน่อยก็หยอกดีดี ครบแข่งครบขาปากี้ไปย่างไปห่ม ห่มตัวน่ะปะ พี่พี่มามาพี่มาพี่ โอ้ย
ฉันนั่งนะ
ย่างมาห่ม แดดมันอ่อนแล้ว จักหน่อยสี่โมง สี่โมงครึ่งก็พากันเมือแล้วนี่ ย่างมาห่มพี่เด้อ ยามนี้ค่ำไวเนาะพ่อแม่พี่น้อง สี่โมงครึ่งเมือ เมือฮอดพู้นห้าโมงปลายแม่นมืด มื้อเช้านี้แม่น้องแพรสะพรเก็บเอาเห็ดแถวนี้แหละ เห็ดน้ำหมาก มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็ออกอีกแล้วนี่ เห็ดน้ำหมากกำหนึ่งพอได้แกง แกงเที่ยง ดินแห้งๆแต่มันก็ออกเนาะ
เจ้าจะมักแดดหานี่
ท้องจักเดือนแหละ
ท่องมาสี่ปีแล้ว
เป็นมะเร็งหรือเปล่าเนี่ย
ทอยมันถิ่นแค่
นั่ง <laughs> กอดเขา ซึมเศร้าเอาจั่งใดดี <laughs> เมื่อข้อยนี้บ่มีเงินใช้บ่เหรอ
ซื้อส่ง
เพิ่นอยากได้ส่งพี่น้อง เพิ่นอยากได้กางเกงยีนนี่ ไผใจดีก็ซื้อให้เพิ่นแหน่เด้อนี่เด้อ
เห็น
<laughs> เว้าเผื่อไว้เผื่อมีคนใจดีซื้อส่งให้ อยากได้กางเกงยีนบ่ มื้อเพิ่นมาแต่ไทยมื้อน่ะเพิ่นซื้อไว้หลายโตอยู่ แต่เพิ่นเฮ็ดกระเป๋าเครื่องเพิ่นเสียเนาะ เพิ่นเฮ็ดกระเป๋าเครื่องเพิ่นเสีย เพิ่นก็เลยบ่เหลือส่งจักโต มาเด้อมาเด้อไปไสล่ะเด้อ
ยังบ่แรงเลย
มานั่งชูมานั่งอีขี้มันกินยังบ่
มากระทัน
จักเอามาแต่เสือมากระทันโอ้
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
เอาเด็กน้อย เออป้าแขวมานี่จุกใส่มือกู
บิดว่อ
สี่โมงก็พากันเมื่อแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าวอ้าวมันสิเลียปากเลยอ้าว อ้าว
ไอ้พลอยก่อนมาขนาดเลงแหละ
น่าเห็นบ่ กูเจ้าเมื่อก็อยากเล่นเมื่อน้ำอีกแล้วมื้อนี้ จังไดจังเมือ มีแต่คนเป็นหวัด มิวกี้ก็เป็น พลอยใสก็เป็น ตีเอาตีเอา ตี อย่าเอาตีนลงติลา เอองูออกมาในหันทำมามา เพิ่งมาก็ดื้ออะไร เพิ่นมักลิ้นมาสาวพลอยใสตอนยังน้อยมาบัดนี้มาลิ้นเพิ่น มันใหญ่มันรู้จักความมันไล่สวาบ เพิ่นน่ะบ่กล้าลิ้นบัดนี้
จังนั้นมันก็สวบกี่ซบแล้วนะแตกปอก แตกปอกแบบเลยอ่ะ
เอ้าเอ้า
เดี๋ยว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 
เอ้า
สวบซกสวบซกมาสั่นสแวน เจ้าก็อยากได้แบบที่มันแบบ
สบายดีสบายดีพี่น้องสิว่า
ว้ายคนว่ามาเป็น
คันมาว่าเป็นนี่พิเศษเลย
มันสิตื่นนะคะวะสแฟนถ้าเจ้าอยากเห็ดปากเอาแตนต่อแล้วเด้อ
ไม่ เบิ่งผู้ แล่นเมื่อแล้วก็แล่นออกมาอีกนี่ มิวกี้แล่นออกมาก่อน พลอยใสแล่นออกมานำหลังพลอยใสจูงแขนมิวกี้กลับพอเมื่อไปเมื่อนอนเปไป อย่ายิกกันเด้ออย่าลักยิกกันเด้อเพิ่นเคยดอกเห็นกะติจูงแพงกันนะกะ เพอแป๊บหนึ่งนะกะยิกกันแล้วบัดนี้ สาวผู้น้อยและยิกสาวผู้ใหญ่ สาวผู้น้อยนี่เก่งเด้อสาวผู้น้อยนี่เด้อ ให้นอนเป ทิ่มนะกี่มากยังนะคะ ไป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 นอนเปไปอย่าทำนะขี่ขี่ ขี่ เออไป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 นอนเปไป ป้าป้ามือกันนะสิล่มค่ะป้า ป้ามือวันนี้ นอนเปเบิดเท่านั้นแหละชีวิต บ่มีหยังหลาย โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงปลายแล้วเนาะประมาณสี่โมงครึ่งเราก็คือสิได้ออกเมือแหละ เมือก็ทางโค้งไกลเนาะเพื่อฮอดเรือนก็ โค้งไกลก็ทางดีก็บ่ว่าเนาะทางแบบเป็นคุ้มเป็นคุ้มขี่ไวก็บ่ได้เพื่อมาฮอดเรือนก็ระดับห้าโมงครึ่งห้าโมงกว่าพอดีมืดนะเพราะว่ายามเกี่ยวข้าวมันมืดไวเนาะห้าโมงครึ่งตะเว็นก็ตกดินเลยยามดำนาหาหกโมงครึ่งจึงมืด ยามอันเกี่ยวข้าวแหละมืดไวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ค่ำไวค่ำแฮงเนาะ เฮ้ย ไผที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากไปโฆษณานำเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี